คำชมก็มีเยอะอ่า
อ่า
ดราม่าก็มีเหมือนกัน ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตนะ
คนช่างสังเกตอย่างนัดที่แล้วเนี่ยที่ไทยเราเจอกับ
อืม ค่ะ
ติมอร์เลสเตเนาะที่เรายิงไป หกหนึ่งอ่ะ คนก็ไปสังเกตว่า เขาจะใช้วิธีการโปรโมทเว็บพนันแบบเนียนๆเช่นไปหาหญิงสาวสวยหน้าตาดี
อา
ขาวจั๊วเลยนะแล้วก็แต่งกายอย่างเขาที่แล้วเนี่ย เหมือนมาจากทาง พูดได้ไหมประเทศที่มีดาวอะแล้วคราวนี้ก็
มาถือ มาถือ
แล้วก็แต่งตัวแบบก็เปิดเผยหน่อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มีติดโลโก้เว็บพนันอันนั้นก็เป็นดราม่าไปแล้วเรื่องหนึ่งคราวนี้เมื่อวานมีคนตาดีไปสังเกตโลโก้ในงานเชิญธงชาติที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเมื่อ
อา
แปด ธันวาคมเนี่ย คือ บนเสื้อนักกีฬากัมพูชาเหมือนกับเป็นโลโก้คาสิโนชื่อดังแปะอยู่ตรงหน้าอกด้านขวาของเสื้อวอร์มทีมชาติชุดซีเกมก็เลยไปสอบถามนี่มันเข้าข่ายการโฆษณาเว็บพนันหรือคาสิโนหรือไม่จะผิดกฎหมายไทยหรือไม่นี่โลโก้นี้อยู่ใต้ธงชาติเขาเลยเพราะว่าก็จะได้บอกว่า
อืม เหมือนเป็นสปอนเซอร์เขาน่ะ ใช่ไหม?
ผู้สนับสนุนธงชาติก็คือคาสิโน เรื่องนี้ไปถามทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่า เรื่องนี้มันจะผิดไหมท่านบอกเดี๋ยวท่านจะตรวจสอบไปยังกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยต้องดูข้อกฎหมายก่อนว่ามันเข้าข่ายเป็นการโฆษณาหรือไม่แล้วมันจะผิดกฎหมายไทยหรือไม่ เรื่องนี้ไปถามทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ในโฆษกท่านเป็นฐานะโฆษกสปสตรเนี่ยให้ความเห็นว่าตามกฎหมายพรบการพนันระบุไว้เป็นแบบนี้การโฆษณาเป็นการโฆษณาคาสิโนในไทยหรือไม่หากที่ตั้งอยู่ในประเทศอื่นอาจไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะวัตถุประสงค์อาจไม่ใช่การชักชวนคนไทยไปเล่นพนันแต่ถ้าเป็นโลโก้เว็บพนันต้องไปดูว่าเว็บพนันเนี้ยเป็นเว็บภาษาไหนถ้าเว็บมีข้อความชักชวนคนไทยเล่นพนันก็มีความผิดตามกฎหมายได้ ซึ่งต้องรอการกีฬาแห่งประเทศไทยตรวจสอบเรื่องนี้และเข้าแจ้งความถึงจะดำเนินการได้จะคล้ายๆการประกวด Miss Universe ครั้งที่ผ่านมานะ
ค่ะอืม
และก็ทางผู้จัดเขาก็ไปร้องเรื่องของเว็บพนันของทางฟิลิปปินส์และเขาก็บอกตำรวจก็จับไม่ได้เพราะ อันนี้มันอยู่ที่ฟิลิปปินส์
อืม
ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันคนไทยไม่สามารถเล่นได้ก็จะไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายพนันในบ้านเราอาจจะคล้ายๆกันแบบนี้แต่คนเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเฉยๆนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ